เอาไหมเอาไหมถอนนี่ไง อะไร เอากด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  นี่มา อะไร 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 มาแล้วโทฟี่นี้ กดกด กดแล้ว ตะเพียนตะเพียนครับเก็บครับเก็บ จมมาจมอะไรอะไร อะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยโอ้ย ปลาสลาดครับโอ้ย ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาแล้วก็สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับตลอดจน FC ของ น้าเล่คนตกหลิวนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องตกปลาช่องน้อยๆของน้าเล่อีกเช่นเคยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้น้าเล่ก็พาพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาออกหมายอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าวันนี้ มันเป็นวันหยุดของน้าเล่นั่นเองนะครับก็เลยมีเวลานิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะมาออกหมายแล้วก็มาหาปลานะครับไปทำกับข้าวกันนั่นเองนะครับวันนี้นะครับน้าเล่พาพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมา ที่ คลอง3คลองหลวงอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าหมายที่น้าเล่มาลงวันนี้ก็จะเป็น หมายที่บรรยากาศค่อนข้าง ร่มรื่นชิลๆนะครับแล้วก็บรรยากาศวันนี้นะครับก็เย็นสบายนะครับก็มีแดดมั่ง แล้วก็ มืดครึ้มบ้างสลับกันไปนะครับสืบเนื่องจากเมื่อคืนก็ฝนก็ตกก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับผม โอเคนะครับวันนี้น้าเล่ก็เหมือนเดิมครับยังยืนยันอุดมการณ์ของเราเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือการตกแบบชิงหลิวนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปตกปลากันนะครับเดี๋ยวน้าเล่นะครับจะ ให้ดูบรรยากาศ สภาพหมายรอบๆกันก่อนนะครับว่าหมายที่น้าเล่มาตกวันนี้สภาพหมายเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนวันนี้นะครับน้าเล่ก็จะตกชิงหลิวในระยะ 4.5 นะครับเป็นเหมือนเดิมครับไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอนะครับเบ็ดทรงจินุ 0.8 นะครับ ครับพี่ๆนาๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับอันนี้คือสภาพหมายนะครับสภาพหมายที่น้าเล่มาตกวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับเป็น ร่มต้นไม้ใหญ่นะครับนี่มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนจุดที่น้าเล่ลงก็นู่นเลยครับริมน้ำเลยครับ นู่นครับ เนี่ยครับ น้าเล่ก็จะ ลงตรงนี้นะครับสภาพบรรยากาศก็ค่อนข้างโอเคนะครับมีที่จอดรถสำหรับรถยนต์ด้วยนะครับจุดที่น้าเล่ลงก็นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม มาครับพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ หมายแรกพร้อมแล้ว จับจีบบีบตูดแล้วก็ลุยครับ อึ๊บ มาสิเป็นยังไง จะหมานไหมวันนี้ ก็ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไม้แรกของวันนี้หมายคลองสามคลองหลวงนะครับ วันนี้น้าเล่จะ ได้ปลาไปทำกับข้าวไหม <laughs> แดดก็ไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็เมื่อคืนก็ฝนตกด้วยนะครับ จะมีตัวไหมเนาะวันนี้เนาะ มีมาทักทายแล้วครับมีมาทักทายแล้ว ปลาตะเพียนหรือเปล่า <laughs> มีทุ่นขยับนะครับเมื่อกี้นะ มาหน่อยมาหน่อยเอ้า มา คันมือแล้วอยากเยอะ เอาไหมเอาไหมถอนนี่ไง อะไร อะไร มาแล้วปลานินปลานินปลานิน ปลานิน ตัวใหญ่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยแจ๋วอยู่นะครับ เก็บก่อนแต้มแรกเรามาแล้ว อึ๊บ ไปครับอย่ารอช้าครับ หมายสอง ต่อเนื่องทันที เริ่มส่งสัญญาณที่ดีแล้วนะครับเนี่ยแดดก็เริ่มออกแล้วก็น้าเล่ได้แต้มหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็ตัวสวยพอสมควรอยู่ครับ เหมือนจะถอน ไม่ใช่ เอากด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  นี่มา อะไร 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 อะไรมาแล้วโทฟี่นี้ อะไรอุ้ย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  อะไร มา โอ้โหนึกว่าอะไร เป็น อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนมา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  มามามา อุ้ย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  ไหนละ มา เนี่ยครับ เป็นสวายป๊อกครับอีกหนึ่งแต้มครับแต้มที่สอง แจ๋วอยู่ครับทำแดดเดียว ไป ไปครับลุยต่อครับ อึ๊บ จมมาจมอะไรอะไร อะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยโอ้ย ปลาฉลาดครับโอ้ย เก็บไว้ก่อน ปลาฉลาด ก็ลองย้ายมาที่ 3.6 ดูนะครับเผื่อมีอาการทุ่นให้เห็นแบบ ชัดเจนชัดเจนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับโยนไปที่ 10.5 มันก็กินอยู่นะครับแล้วสักพักมันก็เงียบไปเลยนะครับ เงียบแบบ เหมือนไม่มีตัวนะครับเหยื่อที่เราใช้อ่อยมันก็ยังไม่หลุดจากตะขอเบ็ดเลยนะครับแล้วก็เลยลองมาย้ายที่ 3.6 ดูปรากฏว่านาเล่ก็ได้ปลานิลมาตัวหนึ่ง2ตัวแล้วก็ได้ปลาดุกมาด้วยนะครับแสดงว่าปลาน่าจะอยู่ที่ระยะประมาณ 3.6 ดูนะครับ กดกด กดแล้วมาอะไรอ่ะนี่อ่ะ ตะเพียนตะเพียนครับเก็บครับเก็บ อ่ะครับนะเมื่อกี้น้าเล่ได้เอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตนะครับพอเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตแป๊บนึงนี่โอ้โหแบบ ทุ่นมีอาการเลยนะครับก็น้าเล่ก็ได้ปลานิลมา ไซส์สวยอยู่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับนี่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 แจ่มเลยครับเนี่ยโอ้โห พอเราตั้งกล้องนี่อายกล้อง เก็บครับเก็บ ได้ต้มแล้ววันนี้ นี่ครับ สวยงามครับสวยงามเก็บครับ อ่ะครับพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สืบเนื่องจากคลิปนี้นะครับ เกิด อุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยนะครับก็คือว่า ช่วงแรกที่น้าเล่ตกช่วงเช้านะครับก็มีปลากินเรื่อยๆอยู่นะครับแต่อาการของทุ่นหรือว่าปลานี้เข้าค่อนข้าง ห่างเลยนะครับน้าเล่ก็เลยลองหยุดพักนิดนึงไม่ได้ถ่ายทำนะครับพอไม่ได้ถ่ายทำปุ๊บก็ปรากฏว่าปลาไม่เข้าเลยนะครับปลาไม่เข้าเลยเราก็เลยลองหาวิธีดูว่าเอ๊ะปลามันอยู่ในระยะไหนหรือเป็นอะไรยังไงบ้างน้าเล่ก็เลยลองย่นระยะจาก 4.5 มาเป็น 3.6 ลองดูนะครับปรากฏว่า เราไปเจอที่ระยะที่ 3.6 นะครับปลา เริ่มกินถี่หรือว่าเริ่มเข้าบ้างแล้วนะครับแต่ว่าปลานิลเขาจะกินกุ้งฝอยนะครับน้าเล่ก็เลยลองช้อนกุ้งฝอยดูนะครับ พอช้อนกุ้งฝอยแล้วก็ลองตกที่ระยะ 3.6 ปรากฏว่าก็มีปลานิลเข้ามากิน เรื่อยๆอยู่นะครับผมแต่นะครับ เนื่องจาก เวลาน้าเล่จะ ถ่ายทำหรือว่าเวลาจะซูมทุ่นให้พี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับ ปรากฏว่านะครับ อาการทุ่นไม่มีนะครับไม่มีอาการทุ่นให้เห็นนะครับก็นั่งสักพักไปใหญ่เลยครับ1 ชั่วโมงก็แล้ว2 ชั่วโมงก็แล้ว ตกไปสักพักใหญ่ๆเลยครับมันก็ยังไม่มีอาการทุ่นให้เห็นนะครับแต่เวลาเราเอาโทรศัพท์มาแล้วไปชาร์จแบตนะครับกลับกลายเป็นว่าปลากินอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยเกิดอาการ อุบัติเหตุขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็เลย วันนี้คลิปนี้นะครับน่าจะไม่มีอาการทุ่นแล้วก็ ลักษณะของการตกปลาให้พี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมแบบเต็มๆนะครับยังไงน้าเล่ก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า ด้วยบรรยากาศหมายที่เป็นธรรมชาติเนาะมันก็มีด้วยปัจจัยหลายอย่างเนาะ อย่างเช่นพวกสภาพอากาศสภาพน้ำ บางทีก็ปลาอาจจะกินแค่ช่วงเช้าตกบ่ายมาอย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็ ไม่มีอาการเลยนะครับปกติน้าเล่นี่จะ นั่งตกสักตั้งแต่8 โมง 9 โมงสักถึงเที่ยงหรือเต็มที่ก็บ่ายน้าเล่ก็จะกลับนะครับแต่ตอนนี้เวลานี้นะครับ บ่าย 3จะครึ่งแล้วนะครับเป็นปรากฏการณ์แรกเลยนะครับที่แบบน้าเล่ออกมาออกหมายหรือว่ามาตกปลาเนี่ยกลับไปแบบ3 โมง 4 โมงเย็นนะครับเคสที่ไป3 โมง 4 โมงเย็นน้าเล่จะไปตกพวกบ่อเหมาอะไรมากกว่านะครับถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยเต็มที่เที่ยงหรือว่าบ่ายโมงน้าเล่ก็กลับแล้วแต่อันนี้พยายามนะครับจะนั่งดูแล้วก็จะพยายามแบบ ถ่ายทำอาการทุ่นให้พี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับปรากฏว่ามันไม่มีอาการทุ่นจริงๆนะครับยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนผลงานวันนี้นะครับน้าเล่ก็พอมีผลงานให้ พี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมอยู่นะครับแล้วก็พอมีปลาได้ไปทำเป็นกับข้าวอยู่นะครับแต่มันน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่ได้มีอาการทุ่นให้ท่านผู้ชมและพี่ๆน้าๆได้รับชมนั่นเองนะครับอ่ะยังไงนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ มันอาจจะยังไม่ประทับใจหรือว่า ท่านผู้ชมท่านใด ดูแล้วมันยัง ไม่โดนหรือมันยังไม่ชื่นชอบยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ ฝากนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ กดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์มาหรือว่าให้กำลังใจน้าเล่ได้นะครับเพื่อที่น้าเล่จะมีกำลังใจแล้วก็ มีแรงฮึดที่จะทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากรบกวนด้วยนะครับรบกวนกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของ น้าเล่คนตกหลิวนะครับส่วน EP หน้าหรือว่าคลิปหน้า น้าเล่ให้สัญญาเลยครับแน่นอนว่า น้าเล่จะไปออกหมายแล้วก็ จะ ถ่ายอาการทุ่นแบบเต็มๆแล้วก็แบบจุกๆให้พี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังอย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้เกิดอุบัติเหตุจริงๆครับอ่ะโอเคครับท้ายคลิปนี้น้าเล่ก็จะส่งผลงานอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผลงานวันนี้น้าเล่พอมีปลาไปทำกับข้าวไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ อ่ะครับพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้กันนะครับ กับหมายคลองสามคลองหลวงนะครับ วันนี้ต้องขออภัยพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับ เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีอาการทุ่นหรือว่า ไม่มีภาพสวยๆคลิปสวยๆฝากพี่ๆน้าๆเลยนะครับอ่ะ ยังไงมาดูกันครับ ผลงานวันนี้เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ อ่ะยังดีที่มีปลาไปทำกับข้าวอยู่นะครับ นี่ก็มีเอ้ยสวายหนึ่งตัว โอ้นี่ไง มี เนี่ยครับ ผลงานก็ประมาณนี้นะครับ มีปลานิลตัวสวยๆอยู่ ตัวหนึ่งสองตัวนะครับ แล้วก็ปลาฉลาด ปลาสวาย ปลาดุกนะครับผม ปลากระมังปลาตะเพียนก็ยังพอได้ทำกับข้าวอยู่ครับ ยังไงก็ ฝากรบกวนกดติดตามช่อง YouTube ช่องคนตกหลิวของน้าเล่ไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ